สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy Channel ครับ ในวันนี้เราอยู่กับ iPhone เจ็ด Plus ครับ รุ่นที่ไม่ได้ไปต่อสำหรับ iOS รุ่นใหม่นะครับ เวอร์ชันใหม่ ก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของเจ้าตัว iPhone เจ็ด Plus ที่ผมนะครับใช้งานมา ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นเครื่องและเป็นรุ่นที่บอกเลยว่าชอบมากๆและคุ้มสุดๆ อยู่กันมาตั้งแต่วันที่เปิดตัวขายจำหน่ายที่ประเทศไทยเป็นวันแรก และก็อยู่กับเราจนถึงวาระสุดท้ายที่เขานะครับ ที่ Apple ประกาศมาว่า iPhone เจ็ด Plus ไม่ได้ไปต่อ อ่ะ เนื่องจากอะไรต่างๆ บาบาบาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งจะมาบอกว่าที่ผ่านมานะครับ ตัว iPhone เจ็ด Plus ถือว่าเป็นรุ่นและเครื่องหนึ่งนะครับ ที่บอกเลยว่าคุ้มและโคตรคุ้มสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพเอ่ยการทำ performance ต่างๆนะครับ ให้ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆเลยทีเดียวครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็จะขอมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆของ iPhone เจ็ด Plus ตัวนี้เครื่องนี้เลย เครื่องนี้ต้องบอกกันนะครับว่า ผมซื้อมาตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว แล้วก็เปิดจำหน่ายวันแรกที่ประเทศไทย ผมก็ไปทำการสั่งซื้อนะครับ ก็เดินเข้าไปที่ Studio เซเว่น นะครับ ที่เซ็นทรัลอุบลนะครับ ก็ไปซื้อ ซึ่งจะบอกว่าในวันในครั้งนั้นมองว่าตัวนี้มีราคาที่สูงนะครับ ซื้อมาในราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ก็จะเป็นรุ่น Product Red นะครับ ที่มีความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่มีกล้อง Duo นะครับ หรือว่ามีกล้องสองเลนเป็นแนวนี้นะครับผม แล้วก็คือด้วยความชอบครับ สีนะครับ สีที่เป็น Product Red เป็นตัวแรกด้วยที่เป็น Product Red นะครับ ในในไลน์ของ iPhone นะครับ นอกเหนือจาก iPod ต่างๆที่ Apple นะครับ ได้เปิดขายพวกกลุ่ม Product Red นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับของ Apple นะครับ ในส่วนของ iPhone ที่เป็น Product Red นะครับ เรามองว่าเออสีสันสวยงามมากๆเลย แล้วก็ตัดสินใจซื้อนะครับ แล้วก็เรื่อง performance ในวันนั้นบอกเลยว่าชอบนะครับ ชอบแล้วก็รู้สึกดีมากๆกับการใช้งาน การถ่ายภาพสำคัญเลยเนาะ ในเมื่อตัวนี้มีกล้องนะครับ เลนคู่สองเลนนะครับ คือตัวนี้นะครับ ภาพออกมาสีสันสวยงาม ถ้าย้อนกลับไปในในยุคนั้นนะครับ ที่เปิดตัวมาเป็นรุ่นหนึ่งที่ภาพสวย นะครับ อีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ให้ภาพคมชัด โดยเฉพาะการถ่ายภาพนิ่งนะครับ แล้วก็วิดีโอแบบ โฟร์ เค คือถ้ามองย้อนในในในตอนช่วงนั้นนะครับ บอกเลยว่า รุ่นไหนก็ยังสู้ไม่ได้สำหรับสำหรับความละเอียดของกล้องของ iPhone นะแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ มาอย่างยาวนานมากจนถึงปัจจุบันเนาะอย่างที่ทราบครับ ก็ชอบอะ แล้วก็ ดีไซน์ก็ถือว่าถึงแม้จะอาจจะเป็นดีไซน์เก่านะครับ ที่แบบ มาตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆของของ iPhone เนาะวิวัฒนาการของ iPhone ก็หน้าตาก็จะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่สิ่งที่ชื่นชอบนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยซ่อมยังไม่ผ่านการแกะเครื่องแต่แต่อย่างใด แต่คุณเชื่อไหมครับว่า มันใช้ดีมากจนจนรู้สึกว่าเราอยากจะใช้ต่อไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังสามารถอัพ iOS ต่อไปได้ แต่พอมาถึงการเปิดตัวใหม่ในในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เมื่อ Apple ประกาศว่า iPhone เจ็ด Plus iPhone หก เอส นะครับ ไม่สามารถไปต่อได้เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่ผ่านมา ก็ทำให้รู้สึกเสียดายนะครับ เพราะว่าด้วยด้วย performance ของตัวนี้เองนะครับ ก็ยังให้การตอบโจทย์ที่ดีมากสำหรับความรู้สึกของผมเองนะครับผม การถ่ายภาพเนี่ยทำไมพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพ เพราะว่าด้วยด้วยด้วยภาพที่ออกมาของ iPhone นะครับ ถือว่าให้ภาพออกมาด้วยคมชัด แล้วก็มีกิมมิคในการแบบให้เราแต่งภาพออกมาได้สวยงามมากๆเลย หลายรูปนะครับที่ก๊อฟใช้งานมาเนี่ยรู้สึกว่าชื่นชอบนะครับ เมื่อพูดถึงการถ่ายภาพของ iPhone เจ็ด Plus ครับ อันนี้คือตอนที่ผมไป ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ภาพถ่ายอยู่ข้างสถานีรถไฟนะครับกำลังรอขึ้นรถไฟนะครับ เดินทางไปเที่ยวนะครับ อันนี้จะเห็นว่าภาพที่เราถ่ายนะครับ คุณจะเห็นว่า ภาพเนี่ย คมชัดมากๆนะครับผม แล้วก็ ให้การละลายหลังน่ะเบลอข้างหลังครับ สวยงามมากๆ ในหมวดของอ่ารูปแบบของการถ่ายส่วนบุคคล ภาพออกมาสวยมากเลยครับ สีสันในตอนนั้นผมมองว่ามันดูอาร์ตมันดูเท่นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา เราใช้ฟังก์ชันของ iPhone ที่มีให้เราเป็นลูกเล่นต่างๆ ในการแต่งภาพก็ ให้ภาพออกมาได้สวยงามมากๆเลย อย่างอย่างภาพนี้ครับ อันนี้ผมใช้ การแต่งภาพนะครับ จาก ตัวเครื่องมือของ iPhone นะครับอ่ะอย่างเปรียบเทียบอย่างภาพนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าชอบ แล้วก็ ยัง ถูกตาต้องใจสำหรับผมอยู่ภาพออกมาถึงอาจจะเป็นสไตล์แบบสีแบบเนี้ยโทนโทนมืดโทนทึมหน่อยนิดนึง ผมว่ามันดู art มันดูคลาสสิกแตกต่างจากรุ่นปัจจุบันคือมันดูใสมันดูเคลียร์อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องการแต่งให้มันเหมือนแบบดูสมัยใหม่ดูมีความ real หรือว่ามีความสด หรือว่ามีความสดใสก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โดยเพียงแค่แตะอ่ะภาพจะดูใสขึ้นมาครับ หรือว่าเราจะทำการแต่งภาพอะไรอย่างเงี้ยปรับแสง control ต่างๆนะครับ คือบอกเลยว่าไม่ได้แพ้จากรุ่นในปัจจุบันเท่าไหร่เลยนะครับ อ่ะ นี่ ใสขึ้นครับ สวยมากขึ้นครับ หรือปรับให้มันดูสว่างมากขึ้นก็สามารถทำได้ หรือปรับให้ดูอิ่มสี หรือให้สีมันสด ก็สามารถทำได้ ที่สำคัญครับ ถ้าบอกว่าอยากให้คมชัด อ่ะ เอาอีกครับ คมชัด เนี่ย คือภาพออกมาสวยมากเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบ คือปรับ การปรับต่างๆก็ให้แบบภาพออกมาได้แบบ smooth มากๆ อ่ะ ให้เราแบบว่าผิวออกเนียนๆหน่อยๆ อ่ะ ผิวเนียน ปรับสีให้มันดูเข้มนิดนึง นี่ สุดยอดเลยครับ ลองกดดูย้อนหลังครับ กดปั๊บ นี่ เนี่ยเห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้ อ่ะ ส่วนตัวผมอะชอบนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรา connect กันต่อเลยนะครับ อ่ะ เมื่อแต่งภาพเสร็จแล้วครับ กดสิ้น กดเสร็จสิ้นครับ คุณจะเห็นว่าภาพมันดูใส มันดูเคลียร์ ซึ่งมันแตกต่างจากก่อนหน้านี้นะครับผม เมื่อเปรียบเทียบแล้วอะผมมองว่าตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ไปตอบ ผมว่ามันก็ยังเป็นรุ่นที่ยังน่าสนใจรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ อ่า อ่ะ เห็นไหมครับ ภาพมันมีความเคลียร์ มันมีความใสครับ เนี่ย ผมก็เอาไปถ่ายนะครับ ตอนที่ผมไปญี่ปุ่น ผมก็เก็บภาพต่างๆ จากการที่ไปเที่ยวกับเพื่อนกับพี่นะครับ ที่ญี่ปุ่น คือให้ภาพออกมาสวยงามมากๆ โดยเฉพาะการถ่ายวิดีโอก็จะเป็นพวกถ่าย slow motion นะครับ หรือถ่ายแบบ อ่า art art อย่างเงี้ย ภาพออกมามันดูความเป็นแบบ real แบบ cool นะครับ มันอาจจะมีบางมุมที่แบบ อ่ะ อย่าง อย่างเช่น การถ่ายภาพแบบเนี้ย การรับแสง อันอาจจะทำให้รู้สึกหน้าเรามืดหน่อย ตรงเนี้ยมันก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เราก็สามารถปรับแต่งภาพได้ คือมันมีลูกเล่นที่แบบว่า ผมว่ามันก็ยังเป็นรุ่นที่แบบลูกเล่นที่ยังน่าสนใจอยู่ อ่ะ อย่าง อย่างเงี้ยครับ แหม ตัว slow motion นะครับ ที่ผมไปถ่ายที่ ที่วัดที่ญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยครับ feel ก็ เท่นะครับสำหรับสีหรือภาพออกมา การถ่ายภาพที่ดูคมชัด หากเปรียบเทียบปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกับมือถือในปัจจุบันสักเท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องกล้องนะครับผมบางรุ่นอาจจะสวยอาจจะเคลียร์หรือมีความละเอียดมากกว่า แต่ผมส่วนตัวแล้วผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ มันดูความเป็นแบบมินิมอลเป็นมีความเป็น art ด้วย โดยที่แบบมันมันบางครั้งส่วนตัวผมไม่ชอบความเคลียร์หรือความใสมากเท่าไหร่ แต่มันมีความเป็นแบบกลิ่นอายนิดนึงอ่ะ ผมว่ามันมันก็ยังดูดูดูเท่อยู่นะครับอ่าอย่างภาพที่ผมไปน้ำตกอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอยู่ในใจกลางโตเกียวอย่างเงี้ย <coughs> ครับ มันก็มีหลายภาพเหมือนกันที่ที่ผมรู้สึกชอบนะครับ แล้วก็เอาไปแต่งต่ออ่ะหลาย ๆ รูปที่ที่ผมไปถ่ายมา ผมก็เอาไปแต่งต่อได้เยอะมาก ๆ เลยอ่ะอย่างเปรียบเทียบการถ่ายสตรอเบอรี่ครับ สีสดนะครับ บอกเลยว่าสีแบบ อือหือคุณครับทุกคน สีนี่แบบว่า ถ้าบอกว่าสดเหรอ เออ อันเนี้ยก็ให้เขาให้ความสดได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ สีสดมากสตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่เลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับทุกคน นี่ สีสดนะครับ อ่า การเก็บสีสวยครับนะอันนี้ครับคือการที่ผมถ่ายรูปสตรอเบอรี่นะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมครับ ความสดความฉ่ำวาว การเก็บภาพออกมามันมันสวยมากๆเลยครับทุกคน นี่แหละครับ เลยบอกว่ามันจะกลายเป็นโทรศัพท์ที่แบบโคตรเสียดาย ปกติแล้วอ่ะเรามีการเปลี่ยนโทรศัพท์แบบอาจจะ สอง ปีหรือ สาม ปีตอนนี้เครื่องนี้ผมใช้มาตั้งแต่วันที่เปิดตัวจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็ยังเป็นเครื่องที่ผมใช้งานอยู่เลยนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ ปัญหาก็คือตอนนี้ก็คือมันหน่วง และก็มีความช้านิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่เคยแกะเครื่องแล้วก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย สุขภาพของแบตเตอรี่มันก็จะเสื่อมตามอายุการใช้งานนั่นเอง แต่ถ้าถามว่า performance อื่นๆ การถ่ายภาพหรือการใช้งานโดยทั่วไป ตอนนี้นะครับ ในตอนนี้ของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเล่น Facebook การเล่น ไลน์ หรือโซเชียลอื่นๆ สามารถเล่นได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แต่ถ้ามองกับถ้ามองไปในอีกอนาคตอาจจะประมาณสัก สอง ปี สาม ปีหรือ สี่ ปีข้างหน้า อาจจะไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันบางตัวก็อาจจะเป็นได้นะครับ แต่ถ้าส่วนตัวแล้วผมว่าถึงแม้ว่าในปีนี้นะครับ Apple ประกาศมาว่า iPhone เจ็ด Plus หรือ หก เอส เนี่ย หรือ iPhone เจ็ด นะครับ ไม่ได้ไปต่อเหมือนกับรุ่นอื่นๆที่ผ่านมา ตัวนี้ก็ยังอาจจะสามารถใช้งานได้ต่ออีกประมาณสักปีหรือสองปีหรือสามปีก็ได้ ถ้าใจดีบางแอปก็อาจจะสามารถใช้งานได้ประมาณอีกสักสี่ปีนะครับ ผมก็อาจจะเอาเครื่องนี้ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้มันดู fresh หรือว่า ให้ได้แบตเตอรี่ที่สุขภาพดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังคิดว่ายังยังจะใช้งานตัวนี้ต่อนะครับอ่ะ เห็นไหมครับเนี่ย รูปภาพอะครับ ทุกคน ผมเนี่ยถ้าเปรียบเทียบรูปภาพระหว่าง iPhone เจ็ด Plus กับตัว iPhone XS หรือว่า iPhone สิบสอง ที่ผมใช้งานนะครับ ผมมองว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ได้สดหรือดูเคลียร์ดูใสเท่ากับ iPhone รุ่นใหม่ แต่ภาพ ความเป็นแบบอาร์ตอย่างเงี้ย ผมว่าตัวเนี้ยก็ก็สู้ได้เหมือนกัน หรือเอาตัวเนี้ยไปปรับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับใครนะครับ แบบว่าเอออยากจะสอบถามว่า เป็นยังไงบ้างสำหรับ iPhone เจ็ด Plus ที่ใช้งานมาหลายปีเนี่ย ผมก็บอกเลยว่ามันโคตรคุ้มครับ คุ้มมากตั้งแต่ซื้อมาราคา สามหมื่น จนถึงปัจจุบันเนี่ยราคาเพียงแค่ไม่กี่พันแล้วมือสองนะครับ ก็ มันโคตรตอบโจทย์นะครับ มันโคตรตอบโจทย์แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบ ลื่นๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าการใช้งานก็ลื่นๆนะครับ ส่วนการถ่ายภาพผมรู้สึกแบบผมชอบตัวนี้มากๆนะครับ บางครั้งผมเอา iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ถึงแม้ว่าจะได้ภาพที่สวย แต่ด้วยความที่ว่าตัวนี้มันมีกล้องสองเลนหรือว่า Dual Camera นะครับ ภาพก็สวยงาม หรืออาจจะเก็บรายละเอียดดีกว่าบางจุดของ iPhone เอ็กซ์ อาร์ เลยก็ว่าได้ครับ อ่ะ เห็นไหมครับ <coughs> เนี่ยครับ นี่ผมก็เก็บภาพมาถ่ายรูปต่างๆ เก็บไว้นะครับ แล้วก็ด้วยความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ ก็ยังไม่เคยเต็มเลยนะครับ นี่ทุกคนชอบมากๆเลยครับ นี่สำหรับใครนะครับที่กำลัง ลังเลว่า เอ้ย จะสามารถใช้งานได้ไหมหรือว่ามันไม่สามารถอัปเดตได้แล้ว จริงๆมันก็ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันก็ยังสามารถทำการอัปเดตเกี่ยวกับ แอปพลิเคชันที่เขายังมีการอัปเดตที่รองรับ iOS ในปัจจุบันนี้ แต่ถ้าในอนาคตอีกประมาณสักปี สอง ปีข้างหน้าเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ถ้าถามว่าวันนี้คุ้มไหม ส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัวนี้ก็ยังเป็นโทรศัพท์ที่ คุ้มแล้วก็น่าเล่นอยู่นะครับ หากใครกำลังมองหรือว่าอยากจะใช้ iPhone อย่างเงี้ย ถ้าคุณคิดว่าเออคุณรักคุณชอบแล้วคุณก็อยากได้อยากอยากได้รุ่นนี้แล้วก็ราคารุ่นนี้ก็ตกลงไป เยอะมากๆนะครับ ฉะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องดูนะครับคือถ้าคุณดูมือสองก็อาจจะต้องดูประสิทธิภาพของการใช้งานเช่นแบตเตอรี่ หรือเกี่ยวกับพวกลำโพงเกี่ยวกับกล้องโดยเฉพาะหน้าจอ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ หน้าจอใช้งานมา นานๆนะครับ หน้าจอแท้นะครับ เวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับ มันจะมีความเป็นอ่าม่วงๆแดงๆเห็นไหมครับ คุณจะเห็นไหมว่าหน้าจอขอบๆเนี่ยครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีรอย เขาเรียกว่าอะไรอะสีเม็ดสีครับ มันจะไม่สม่ำเสมอกัน มันเกิดจากการที่เราใช้งานนาน แล้วก็เกิดจากการชาร์จนะครับ ด้วยแหละ ประสิทธิภาพต่างๆ เอ่ยนู่นนั่นนี่เอ่ยก็ มันทำให้เสื่อมไปตามสภาพการใช้งานนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วก็คือมันก็ไม่ได้ปัญหาอะไร มันไม่ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย มันทำให้แบบภาพสีเพี้ยนจนจนเกินไป มันก็ยังเป็นเป็นปัจจุบันอยู่นะครับ โอเค ถ้าจะต้องแบบไปดูมือสองหรือว่าเครื่อง refurbish แต่บอกครับว่าเครื่อง refurbish เนี่ยมันก็มีหลากหลายเกรดหรือว่าหลากหลายรูปแบบเนาะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องเครื่อง refurbish เนี่ยเขาทำการซ่อมอะไรมาบ้าง ฉะนั้นต้องดูดีๆ แต่ถ้าคุณเห็นหรือว่ารู้จักกับร้านที่ได้รับการันตีหรือคุณภาพหรือว่าน่าเชื่อถือก็ลองสอบถามหรือลองเล่นงาน ลองใช้งานเล่นดูก่อนนะครับ แล้วแล้วก็ค่อยทำการตัดสินใจสั่งซื้อหรือว่าทำการซื้อนะครับ ถ้ามองแล้วว่าเครื่องนี้น่าเล่นไหมผมส่วนตัวแล้วผมบอกว่ามันก็ยังเป็นรุ่นที่ยังน่าเล่นแล้วก็น่าใช้งานอยู่ส่วนตัวผมชอบมากๆเลย และส่วนอื่นๆล่ะครับแอปพลิเคชันอย่างที่บอกครับว่าอีกประมาณสักปี สอง ปีหรือ สาม ปีก็ได้บางแอปพลิเคชันก็ยังสามารถใช้งานอยู่ บางรุ่นนะครับ อย่างเปรียบเทียบ iPhone หก หรือว่า iPhone ห้า นะครับที่ผมมีถึงปัจจุบันนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้ แต่มันถ้าคุณว่าอนาคตเพียงแค่ใช้ในในในฟังก์ชันพวกเอ่อเล่นอินเทอร์เน็ต หรือเข้าเบราว์เซอร์อย่างเงี้ยมันก็อาจจะสามารถใช้งานได้ครับ แต่อนาคตแอปพลิเคชันเหล่านี้มันมีการมีอายุของมัน มันก็จะต้องมีการอัปเดตอยู่แล้ว ฉะนั้นมันก็อาจจะไม่รองรับในวันข้างหน้าก็ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอาจจะเอามาใช้งานเพียงแค่เป็นเครื่องสำรอง หรือว่าเอามาใช้อื่นๆ สักเวลาปี สอง ปีอ่ะ อันนี้มันก็ยังเป็นรุ่นที่ยังน่าเล่นอยู่นะครับ โอเค เอามาฝากกันนะครับสำหรับ story ของ iPhone เจ็ด Plus ที่ผมใช้งานมาแล้วก็ยังหลงรักตัวนี้อยู่นะครับ ก็เอามาฝากกับเพื่อนๆนะครับ ที่ยังสอบถามและถามหากับมันอยู่นะครับ ก็หากชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หากคุณมีประสบการณ์หรือว่ามีความหลงไหลกับตัว iPhone เจ็ด Plus หรืออื่นๆ หรือรุ่นไหนก็ตามครับ มาเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอคลิปนี้เราเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ